อยู่ตรงไหนพี่หาน
พยายามกินยากันแล้วเข้าไปอีโก้ในวงนะ
ลานกิจแถวลานกิจ
จะถือปืนไหมนี่
มี
หนาว
อันนี้ปะแถวล่างอำนวยปะ
เล่น
สามแยกอำนวยอ่ะสี่แยก
มาบานเลยแกงส้มมาบานเลย
มาผมถึงแล้วผมถึงแล้ว
แกงส้มกูก็ชะอม
ใครแรกอยู่ปะอยู่วะ
ไม่มี
มีแรกมีคนแรก
มี
เร็วเร็ว
มีดปาดนะเอามีดปาดนะ
ไปปาดเลยปาดเลย
ได้
จก
จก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 แล้วแรกจกแล้วแรกจก
แรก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 
เฮ้ยสีส้มมาแล้วสีส้มมาแล้วสีส้มมาแล้ว
สวย
เอ็มร้อยแบบ
ปืนไว้
หาที่ยืนดีๆดิเฮ้ย
ทำอะไรตา
หาที่ยืนดีๆน่ะ
ถอยเม็ดอ้อนจะยืนแล้ว
เสื้อดำเสื้อดำเสื้อดำ
ตัวแรกเราตายตัวแรกเราตายพี่ปืนตายนะ
ผมแลกอยู่ผมแลกอยู่
เขาแรกอยู่นะเขาแรกอยู่นะ
ฆ่าดิมึงฆ่าดิ
ไม่ตายตามไม่ตายไม่ตาย
อยู่นะเขายังแรก
อยู่ชุบปืนอยู่
เขายังแรกอยู่เขายังแรกอยู่
ชุบปืนอยู่ชุบปืนอยู่ชุบปืนอยู่
เฮ้ยโทษทีสิชุบจีชุบจีหน่อยดิชุบจีหน่อยดิเฟิร์สชุบจีหน่อยดิเฟิร์ส
จุกตื่นจุกตื่น
ปืนแรกมาได้ปะปืน
เสร็จแล้วครับพี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยเอาเฮ้ยแรกแล้วจบแล้วจบแล้วครับจบแล้วจบแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เงินคืนไม่เป็นไรได้เงินคืน
แม่
ปล้นใช่ปะ
ไป
ไม่เสีย
เราไม่โดนปล้นผมชุบทันเราไม่โดนปล้น
ได้เงินมา100,000อ่ะด้วยแหละ
เท่าไหร่วะเราไม่ได้หรอ
แม่งยืนแลกชิวเลยสัส
ไม่มีใครไปตีมันเลยหรอเมื่อกี้เนี่ย
ก็ไม่ได้ด้วยโอ้
เงิน
ได้เงินม่วงมา100,000ใครปล้นมา
เต็มหลอดอยู่แล้วแม่ง
ได้
ตีผมโดน
ปืนไม่ยิงหรอปืนไม่ได้ยิงหรอเฟิร์ส
ยิง
ไม่รู้ผมโดนวงนัวตอนผมกำลังจะลุกอ่ะ
หนับให้หน้าเหมาะเอาไว้ตรงนี้
ไอ้ยังเรามากันยัง
เราได้เนินเราได้เนิน
เดินครับกำลังไปครับรถตกน้
ช้าๆลุงผมลั่นแล้วนะลุงผมลั่น
ลั่นแล้วไงแล้วลุงลั่นแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมา
ลุงกูเปิดกลางวงแล้ว
เราได้เนินเราได้เนินใจเย็นเราได้เนินรอเพื่อนรอเพื่อนอติล่ำอยู่
เฮ้ย
ตายครับลุง
พี่เพื่อนตาย
ใส่ไปพี่ใส่ไปพี่เออ
ครับลุง
ตายตายตายมาอีกมาอีกมาอีก มาเชห้าเอาหน่อยดิ
ลุงอาคมชุบด้วย โอเค หมด
เลวินมาเลวินมา พี่ถ่ายแล้วพี่ถ่ายแล้ว พี่เจลพี่เจลพี่เจล
เออ JK มาหน่อยดิเฮีย
โอ้วันนี้
เดี๋ยวเลวินคนเดียว
ชุบชุบชุบรถกบตี พี่
พี่โดนยิงแล้วพี่จะตายแล้ว
มาทำควยอะไรอ่ะมันมาทำควยอะไรอ่ะ มันมาทำควยอะไรอ่ะ
เหลือคนหนึ่ง
เออเดี๋ยวไป
ผมยัดอยู่ผมยัดอยู่
ตีระวังเพื่อน เอ๊ะสไลด์ลงมา
ได้ไงวะเนี่ย
ขึ้นได้ขึ้นได้
เฮียมึงเอาคนเดียวหมดเลยปะน่ะตรงนั้นน่ะ
ไปเอาเพื่อนหน่อย
อุ้ยโอ้โหคิดว่าเอาหมด
หมอชุบเลยครับหมอ
หมอชุบเลยครับ
เฮีย เมื่อกี้กูเป็น CR7 เลยอะ
ไม่รู้เลือดไหลตาย ใช่เหรอ ไม่รู้อ่ะ
ตามที่รถมีที่งานสักห้าอัน
ได้เบส
พี่ตายได้ไง
มีที่งานสักห้าอัน
มี
ขอห้าอันกระเป๋า120
พี่นึกว่าพี่
43นี่หว่า
พี่นึกว่าพี่เลือดไหลตายเมื่อกี้
พี่หาต้องไปช่วยผมงัดนะที่ให้ผมน้อยพี่
โมสองที่โดนปาดคอตาย
หาร
รอบๆตัวไม่มีแต่พี่หานะตรงนั้นอะ
ร้านก่อนนะร้านก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อ
มึงชุบกันมึงชุบกันโง่เกินไอ้เหี้ยไม่ชิดกำพงไม่ชิดกำแพงไม่อะไรกันเลยอ่ะชุบกลางลานอ่ะก็ตายนี่ เลือกตัวชุบที่มัน ชุบได้เด็
ไอ้ร้าน60นายออน ให้ผมไป6ตุนเหรอ อ่ะ 56
พี่อยู่60อ่ะมา60ก็ได้นะ
พี่หาน48มาใครวะ พวกมันเหรอ
ลง
48มาแล้ว
รถใคร
เดี๋ยวว่าตอนไหนเดี๋ยวงานร้านก่อนครับงานร้านก่อน
เวทอยู่ร้านแดงกับลุงของคนนะ
ไกด์เข้าเดทมารอเลย
กูมีที่งัดนะปืนให้แยกไปงัดที่ไหนเปล่า
ตรงกลางกับโซนซ้ายไงขวามันไล่จากหกศูนย์ไปเรื่อย
ใช่ไหมดีจีเริ่มมันสตาร์ทดีจีป่ะหรือสตาร์ท JK
มีสตาร์ทแดงกับดีจี พี่เป๊ปไม่อยู่นี่ก็ได้นะผมอยู่กับลุงสองคน
งั้นเดี๋ยวไปกูไปดีจีไหม
แดงแดงพี่แดง
ผมอยู่ ASAP 3คน
มา
หกศูนย์เลยถ้าจะมัน
แดงมีใครอยู่ป่ะทำไมแดงมีรถจอดหน้าร้าน
อยู่พี่ผมกับไอเบสอยู่พี่
รวมพี่เป๊ปด้วยเป็นห้า
เปิดมีหนึ่งเหรอ
นี่แล้วเดี๋ยวกูแยกไปดีจีอย่างนั้นน่ะ
ระวังด้วยนะเมื่อกี้เห็นสีภูขี่รถมาเช็คนะสีภูขี่รถ
ไอ้งั้นกูแยกไปดู JK นะมีอะไร
ไม่มันเป็นรูปพี่หันเอ้
มันเป็นรูปเหรอ
พี่ป้ากลับมาพี่ เมื่อกี้ไอ้สีภูมันขี่มาโฉบดูอยู่
เปิดอยู่ไหนอ่ะเปิด
อยู่ข้างร้าน
ตูมที่มาหน้าร้านดีจีอ่ะ
ลุงจะลองงัดไหมครับลุง
ไม่เอามันงัดยากปะ
มึงงัดดิมึงให้ลุงงัดทำไมล่ะ
มันแค่สเปคบาร์เหมือนซ่อมท่อเลยครับ
เอาไปเลย
มึงใช้ลุงเหรอไอ้เหี้ยเบสสัตว์
กดยังไงอ่ะ
เดี๋ยวรอร้านเปิดครับเดี๋ยวผมกด F เปิดให้
เออพี่อยู่กับเป๊ปแล้ว
ลุงเอาไม้ตีเคาน์เตอร์ก่อนลุง ให้เคาน์เตอร์เป็นไฟช็อตมันจะดึงเคาน์เตอร์ออกมา
นึกว่ามีคนมานะ
ไม่มี
เดี๋ยวรอร้านเปิดแป๊บ
ไม่เห็นรถขึ้นมาเยอะไง กูตายอยู่ที่เดิมเหรอ
เยอะเหรอ
เสาเดิม ได้เป๊ปได้
อีกทีร้านเติมอ่ะ
อีก30 วิ
ลุงอาคมวิ่งเข้ามาตกใจหมด หนึ่งที่ใช้
แล้วไอ้แดงเติม
คลิกขวาแล้วก็ F ลุงคลิกขวาแล้วก็กด F พอ F เสร็จแล้วก็กด E กด F
ลุงต้องตีตู้ก่อนดิ
ตีแล้วเนี่ยไม่เห็นขึ้นเลย
กด E ครับลุง
แล้วกด E แล้วก็กด space bar ตรงจังหวะ
พลาดอ่ะอันหนึ่งทำไงอ่ะ กดใหม่เหรอ
เอากดใหม่ครับคลิปแพ้แล้ว
เราที่งัดใหม่ดิ
เดี๋ยวที่งัด ไม่ก็อยากให้ลุงร้อง นี่ไงโอ้ ระดับนี้
เดี๋ยวผมดูให้พี่เป๊ปว่า
ได้อย่าง
จะลองตู้ไหนได้ไหมลุง
ไหนตู้ไหน
ลอง
ตู้ในอยู่ครับลุงแต่ตู้ในมันต้องหมุนหาเสียงแก๊กอะครับ
ไหนลองดู
หมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้ครับ
ไอ้เหี้ยพวกนี้ใช้ลุงนะไอ้สัตว์
แล้วก็กด E
พี่ไอเบสมันใช้ลุง
ไม่ได้ใช้
ไม่หมุนไปทางไหนหมุนไปทางไหน
ใช้ลุงเลยเหรอไอ้เบส
ก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้
พี่ไอเบสใช้ลุงงัดร้าน
มึงเงียบกว่านี้กูได้ยินฟังเสียง
เดี๋ยวนี้เบสมันยศใหญ่แล้วเนี่ย
มึงนี่เหี้ยจริงๆนะไอ้เบส
เจอแก๊กแล้วไงต่อ
เฮียพี่มาดูเลยเนี่ยมันให้ลุงงัดร้านตู้หน้าตู้หลังเนี่ย
enter ไม่ได้
แปลว่าแก๊กพลาดครับกดย้อนกลับมาซ้ายซ้ายขวาขวากลับมาหน่อย
ตอนมาหัวใจ
ให้มันแก๊กใหม่แล้ว enter
แก๊กใหม่ไม่ได้
ครับนั้นน่าจะพลาดแล้วครับต้องกดใหม่ เดี๋ยวตัวนี้ผมทำให้
ได้ที่แก่งที่สุดในยุคได้ไง
เบสกูไม่ได้เฝ้านะกูขยับขึ้นมาดู JK นะเดี๋ยวโดนหลอย
ได้ไม่ พี่ต้องไปดูปูนพี่
กูเนาะ
ผมมาให้
เอ้ยกูเจอคนมา ใช่ไหม
ได้เงินน้อยอย่างวะไอ้เหี้ยงัดของงานร้านเนี่ย
มันได้จากมันแค่เอากล่องอะครับลุง มาจากกล่องที่มันจะได้เพชรฟ้าครับ
แดงงัดพาวปะ
แดงแดงแดงแล้วไปปูนส่วนดีจีมาพัก
ปูนมีคนจอดแล้ว
ไปแต่
แซมนะ
อาคมอยู่ไหนลูกอาคม
เอาเราอยู่ตลาดนี้
ลูกอาคมไม่ได้มาเฝ้าเหรอ
เอารถมาเปลี่ยนครับไม่รู้เอารถใครมา
ไอเบสใช้ลุงงัดร้าน
แล้วลุงอาคมทิ้งผม
เดี๋ยวกำลังกลับไป
JK ออกยังพี่หานเหมือนมีรถสวนไป
งัดอยู่งัดอยู่
กำลังพี่อยู่พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่เป๊ปไปเอแซเลย
กิ๊ก
ผมไปให้ก็ได้ผมอยู่ใกล้
อยู่กันละช่วยกัน
ไปปูนพี่
เตะยังเร็วอ่ะ
ปูนกำลังเข้าตัวไหน
เดี๋ยวบอกให้ลุงงัดอีกแล้ว
สัตว์ก็จะให้มันเร็วๆไอ้เหี้ยนี่
เอแซเป็นไงงัดยังเปิด
เดี๋ยวมีแต่คนงัดแบลลี่งัดที่แบลลี่งัด
พี่ไป
ไอเบสจอดรถฝั่งประตูอีก
พี่หานไปเอแซอะไรก็ได้นะ
เออพี่กำลังไปครับ
อะไรนะ
ถึงแล้ว
ไปแซบไปแซบ
อยู่ล่าง
อ๋อศูนย์แล้วนะตอนเนี้ย
แปดคันนี้มันเหมือนรถพี่บ๊อบตัว
โอ้หมอศูนย์จะเล่นท่อไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำหกใส่
ตั้งหลุมหมดยัง
งานแล้วพี่
น้ำหกใส่เสื้อเปียกหมดเลย
ตอนนี้เหลือร้านอะไรตูม
หมดแล้วสิ
เดินเลย
ไปเลเวล่า
ไปส่งกูเผาเอ้ยส่งกูกระลาด